อีกไม่กี่วันแล้วนะคะ ก็จะถึงเทศกาลหยุดยาวที่ใครหลาย ๆ คนรอคอยมากว่า หนึ่ง ปีเต็มค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ เทศกาลปีใหม่นั่นเองนะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ กับแคมเปญที่ดีที่สุดส่งท้ายปีกับ BENZ เอ็น เค Amazing Sale สองพันยี่สิบเอ็ด ยกทัพรถเบนซ์รถใหม่รุ่นใหม่ไม่น้อยกว่า สองร้อย คัน มาให้เลือกอย่างจุใจ พร้อมรับส่วนลดจัดหนักสูงสุดถึง สามแสน บาท แคมเปญพิเศษดี ๆ แบบนี้ห้ามพลาดกันเลยนะคะ สนใจค่ะสามารถเข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ที่แคตตาล็อกออนไลน์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์เค ดอท คอม เรามีรถเบนซ์สวย ๆ ให้เลือกมากกว่า สองร้อย คันเลยค่ะ มีรถสวย ๆ ดี ๆ ขับไปเที่ยวชิล ๆ หรือกลับไปหาคนที่คุณรักหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีต้องดูไลฟ์ของตูนเลยนะคะ เพราะว่ารถเข้าใหม่ของเราวันนี้ราคาสุดประหยัดแล้วก็เหมาะกับเทศกาลนี้มาก ๆ ค่ะ กับ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban รุ่น Facelift นะคะ เลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น กับราคาสุดประหยัดเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท คุณก็เป็นเจ้าของรถเบนซ์สวย ๆ คันนี้ได้แล้ว ไปดูความสวยเขาดีกว่านะคะ และนี่เลยค่ะ รถเข้าใหม่ที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะคะ Mercedes-Benz จี แอล เอ สองร้อย Urban ตัว Facelift ค่ะ มาพร้อมกับสีขาวนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำ ตัดกันได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วก็ลักษณะตัวรถของเขานะคะ จะเป็น Compact เอส ยู วี ขนาดเริ่มต้นนั่นเองค่ะ ซึ่งตัวรถนะคะจะไม่ได้มีขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่จนเกินไป จะใช้งานเป็นคู่ใช้คนเดียวหรือเป็นครอบครัวรถคันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ จุดเด่นของตัวรถอีกหนึ่งอย่างค่ะ นั่นก็คือการยกสูงของตัวถังรถนะคะทำให้ขึ้นลงรถอย่างสะดวกสบาย แล้วก็สามารถขับลุยได้ทุกสถานการณ์เลยค่ะ ใครกำลังมองหารถสวยๆ สักหนึ่งคันไปขับรับลมชิลๆ หรือว่าไปเที่ยวหยุดยาวนี้นะคะ คันนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ดีไซน์ของเขาเป็นตัว Facelift นะคะ พร้อมกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นแถบโครเมียมแบบ สอง ชั้นค่ะ เสริมหล่อมาด้วยดาว Mercedes-Benz เป็นแบบดาว Distronic ดาวเต็มนะคะ ไฟหน้าของเขาเป็นระบบ แอล อี ดี High Performance ค่ะ ซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการส่องสว่างได้ดีกว่าตัวก่อนหน้านี้นะคะ ตัวล้อของเขาจะเป็นล้อ multi-spoke ขนาด สิบแปด นิ้วค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขามาพร้อมกับขุมพลังเบนซิน สี่ สูบ ขนาดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี กับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้านะคะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติถึง เจ็ด สปีด แต่รถคันนี้ประหยัดน้ำมันมาก ๆ เลยทีเดียวค่ะ ดีไซน์ด้านท้ายก็มีความสวยตามแบบฉบับของตัว Urban ดีไซน์ไฟท้ายแบบใหม่นะคะ พร้อมสัญลักษณ์ชื่อรุ่น พื้นที่เก็บของด้านหลังกว้างขวางโปร่งโอ่โถงมาก ๆ พร้อม diffuser ด้านล่างปลายท่อคู่เหมือนตัว เอ เอ็ม จี เลยค่ะ สำหรับภายในนะคะ โปร่งโอ่โถงมากๆ นี่แหละค่ะ ข้อดีของรถ เอส ยู วี นะคะ พื้นที่ Headroom ค่ะ เหลืออย่างกว้างขวางเลยนะคะ และการมองเห็นนะคะ ทัศนวิสัยจะดีกว่ารถซีดานทั่วไปพวงมาลัยคันนี้ค่ะ เป็นแบบ multifunction ด้วยนะคะ สามารถ control การตั้งค่า ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องเล่นวิทยุนะ หรือว่าแดชบอร์ดคนขับก็สามารถ control ได้ค่ะ ตัวเบาะของเขานะคะ จะเป็นโทนสีดำแล้วก็เป็นตัวหนังเต็มทั้งคันเลยนะคะ เบาะคู่หน้าสามารถปรับไฟฟ้าพร้อม Memory Package ได้ด้วยค่ะ แอร์เป็นแบบ Dual Zone ด้วยนะคะ ปรับได้แบบดิจิตอล แผงคอนโซลด้านหน้าจะเป็นดีไซน์ใหม่หมดเลยค่ะ รวมถึงหน้าจอนะคะ ที่เป็นแบบดิจิตอลแบบใหม่ ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวเดิมนะคะ สามารถเชื่อมต่อในส่วนของตัว Navigation สมาร์ทโฟนนะคะบลูทูธหรือว่า Android Auto ก็สามารถใช้งานได้ด้วยค่ะ สะดวกสบายนะคะ มีกล้องถอยหลังด้วยค่ะ โหมดการขับขี่นะคะ สามารถปรับได้ถึง สี่ รูปแบบเลยค่ะ ปรับได้ตามความชอบเลยค่ะ และพื้นที่ด้านหลังนี้นะคะ กว้างมากกว่าด้านหน้าอีกค่ะคุณผู้ชม ใครมีลูกเล็กๆนะคะ สามารถใส่คาร์ซีทได้สบายๆเลยค่ะ นั่งรถคันนี้ชิลหายห่วงแน่นอนนะคะ เพราะมีแอร์ด้านหลัง สามารถปรับระดับแรงลมได้ด้วยค่ะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆ และสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบแปด ค่ะ เป็นตัว Facelift นะคะ กับเลขไมล์ค่ะ เพียงแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น และราคาสุดพิเศษมากๆเลยค่ะ ที่เบนซ์เคตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนกับอีกเก้าหมื่น บาท ใครยังไม่มีรถสวยๆชิลๆสำหรับเทศกาลหยุดยาวนี้ ใครที่ยังไม่มีรถสวยๆดีๆสักหนึ่งคันกับเทศกาลนี้นะคะ ต้องมาดูรถคันนี้แล้วค่ะ รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ กับเทศกาลหยุดยาวที่ใกล้จะถึงนี้ จี แอล เอ สองร้อย คันนี้นะคะ เหมาะสำหรับเทศกาลนี้มาก ๆ ที่สำคัญราคาประหยัดเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท คุณก็สามารถขับรถสวยๆ ชิลๆได้แล้วค่ะ ต้องรีบแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ มาที่เบนซ์เคที่เดียวจบครบทุกความต้องการ วันนี้การ์ตูนต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ